สวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีนะตกปลาทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็กลับมาพบกันนะครับอีกหนึ่งทริป ผมจะพานะครับท่านผู้ชมนะครับออกไปตีปลาช่อนนะครับวันนี้หลังจากที่อาทิตย์ที่แล้วผมได้ไปลองเทสหมายนะครับก็กัดนะครับ เดี๋ยววันนี้ลองไป ซ้ำดูนะครับว่าจะได้ตัวหรือเปล่าวันนี้ก็มีเวลาไม่มากครับมีเวลาไม่เกิน2 ชั่วโมงครับต้องไปธุระด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องฝากกดไลค์นะครับกดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ อุปกรณ์วันนี้นะครับก็จะเป็นนี่ครับ รอกก็จะเป็น daiwa tatula sv tw 2020 นะครับ จับคู่กับ คัน โมโจแบทนะครับ ยาว6 ฟุต 6นะครับ เดี๋ยว ไปชมกันเลยครับ เรียบร้อยครับ ร้อยครับอย่างนี้เต็มคำ นี่ครับอีกแต้มนึง นี่ครับไซส์สวยๆครับตัวนี้ ลงคอเลยครับ กัดกบยาง ไอ้บูครับผมสีม่วง โอเคครับผมสุดยอด นี่ครับ เอาใหม่ครับผม เรียบร้อยครับ อีกแต้มครับ โอ้ติด โอ้ติดว่ะพี่วอน <laughs> มาแล้ว นี่ครับผม กัดอีกแล้วครับอันนี้หลุดเลยครับ ยางหลุดมานี่เลยครับนี่ครับเต็มขอครับ กบยางไอ้บูเหมือนเดิมครับ นี่ครับผม เต็มเงี้ยงครับแบบนี้ ไม่มีหลุดครับนี้ สุดยอดครับผม ดูไม้นี่ครับ เรียบร้อยครับ นี่ครับ กัด เต็มๆครับผม นี่ กัดกบยางไอ้บู้อีกแล้วนะครับ อีกแต้มครับผมกัดกบยาง ไอ้บู้ครับสีม่วง เต็มขอเลยครับตัวนี้ มันๆครับวันนี้สุดยอดครับผม เรียบร้อยครับ ไซส์ดีครับตัวนี้ นี่ครับผมเต็มคำเลยครับตัวนี้ ลงคอไปเลยครับสุดยอดครับผมอีกหนึ่งแต้ม กบยางไอ้บู้สีม่วงครับผมสุดยอดมากครับ